ครับกับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Let's Eat Channel นะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวจะพามากินเขาเรียกว่าอะไรเดีย พอดีบอกภรรยาว่าอยากกินชาบูแต่ไม่อยากต้มเพราะมันร้อนนะครับภรรยาก็เลยเดี๋ยวทำให้นะครับเป็นสุกี้ชาบูแห้ง นี่แบบม้วนๆ พอดีธรรมดาชอบสุกี้อยู่แล้วแต่ว่า หน้าร้อนนะฮะต้มนะไอมันร้อนมันเข้าหน้าไม่ค่อยชอบนี่เขาก็เลยทำมาให้นี่ เป็นสุกี้ชาบูม้วนนะครับ แล้วนี่มีผัก watercress เนี่ยนะ watercress เขาบอกว่ามีวิตามิน A แล้วก็วิตามิน B วิตามิน A กับ C สูงนะครับ เพื่อป้องกันสุขภาพช่วงโควิดตอนนี้นี่ พ่อให้มาครับกินเลยกินสดเอานี่เดี๋ยวมาลองที่ห่อดูแล้วดูนะครับว่ารสชาติเป็นไงบ้าง นี่น้ำจิ้มสุกี้นะครับ ใช่เลยสุกี้ชาบู watercress ต้องกินดิบนะครับ พอบอกเขาเป็นผักสลัดปลูกง่ายมาก ในนี้ก็คือ3อันนี้ครับ ใส่ลงไปในนี้ พอดีมันเหลือ น้ำจิ้มสุกี้ยี่ห้อนี้เพิ่งกินครั้งแรกอร่อยดี สุดยอด ลืมใส่เหมือนเส้นถ้าใส่เหมือนเส้นเป็นชาบูทั่ว ชอบมากเห็ดเข็มทองเลยครับ กินสุกี้ถ้าขาดเห็ดเข็มทองนี่ถือว่าไม่ได้กินสุกี้นะเนี่ย ปลาเกรส เด็ดมากครับ ปลูกง่ายมากเลยครับลองไปปลูกดู ตอนแรกกะว่าจะเอาไปต้มด้วยเลยเอาไปนึ่งด้วยแต่ว่ากลัวว่ามันจะ เสียเขาเรียกว่าอะไรอะวิตามินนี่ ใช้การนึ่งมันจะกรอบมาก อร่อย ต้องลองดูมันทำง่ายมากเลยครับ กินสุกี้ ช่วงนี้ผักเยอะครับ ซื้อตุนไว้ นี่ จริงๆกินกับน้ำจิ้มแจ่วหรือน้ำจิ้มทะเลก็น่าจะอร่อยเหมือนกันนะ ชอบมากเห็ดเข็มทองอ่ะ เราไปลองทำทานดูนะครับ ง่ายมาก จบแล้วครับ อิ่ม เห็นอย่างนี้แต่ว่ามันแน่นนะเนี่ย 4-5 อันมีจุกครับ บ๊ายบายครับ ขอบคุณมากครับ